บทตอนใต้แสงธรรม พื้นที่เล็กๆของใจ ที่เราจะมานั่งพักฟังเสียงธรรมไปด้วยกัน ธรรมะที่จะพาคุณพักใจ ผ่อนคลาย และนอนหลับอย่างมีความหมาย
อดีตชาติ เส้นทางแห่งกรรมที่สานต่อ เรื่องราวที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณตลอดไป คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตบางอย่าง มันลึกเกินกว่าจะอธิบาย ทำไมบางคนเกิดมาโชคดี บางคนต้องเจ็บปวดตั้งแต่ลืมตา หรือบางครั้งเราเองก็เหมือนกำลังชดใช้บางสิ่งบางอย่างที่ไม่รู้ว่าเคยทำไว้เมื่อไหร่และชาติไหน วันนี้เราจะพาคุณเดินทางย้อนรอย บนเส้นทางที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่รับรู้ได้ด้วยใจ อดีตชาติคืออะไร เคยสงสัยไหมว่าทำไมชีวิตเราจึงเป็นอย่างนี้ บางคนเกิดมารวย บางคนลำบาก บางคนมีสุขภาพแข็งแรง แต่บางคนจะป่วยตั้งแต่ลืมตาดูโลก สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทุกคนล้วนเดินทางผ่านภพชาติมันนับไม่ถ้วน และกรรมในแต่ละชาติกำลังถักทอเรื่องราวของเราอย่างเงียบงัน ในอดีตชาติ เรื่องจริงจากพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎกมีตัวอย่างมากมาย หนึ่งในนั้นคือเรื่องขององคุลีมาน จากนักฆ่าผู้เคยฆ่าคนนับร้อย กลับกลายเป็นพระอรหันต์ผู้บรรลุธรรม เพราะเขาเคยทำบุญไว้ในอดีตชาติ หรือพระนางวิสาขา ผู้มั่งคั่งและเปี่ยมด้วยเมตตา เพราะในอดีตเคยถวายผ้าและเครื่องใช้แก่พระสงฆ์ด้วยใจศรัทธา กรรมดีแม้ผ่านหลายภพชาติก็ยังส่งผล กรรมชั่วแม้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน ก็ไม่หายไปไหน แล้วทำไมเราจำอดีตชาติไม่ได้ บางคนอาจสงสัยว่า ถ้ามีอดีตชาติจริงทำไมเราถึงจำไม่ได้ คำตอบคือ เพราะสติ ปัญญาและใจของเรายังไม่ละเอียดพอ อดีตชาติเปรียบเสมือนเงาในความฝันที่ตื่นขึ้นมาก็เลือนหาย แต่สิ่งที่ยังอยู่คือ ผลแห่งกรรมที่กำลังดำเนินอยู่ในชีวิตนี้ ชีวิตวันนี้คือการชดใช้บางสิ่งที่เราเคยทำ เคยไหมที่รู้สึกว่าทำไมชีวิตเราถึงต้องเจ็บปวดขนาดนี้ ป่วย เจ็บ สูญเสีย ผิดหวัง ถูกหักหลัง สิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่โทษของโชคชะตา แต่มันคือหนี้กรรมจากอดีตชาติ ที่เรากำลังชดใช้อย่างซื่อตรง อย่าโทษใคร เพราะผู้เขียนเส้นทางชีวิตของเรา คือตัวเราเองในอดีต ความจริงของกรรม กรรมไม่ใช่เรื่องของโชค ไม่ใช่เรื่องของดวง ไม่ใช่สิ่งลี้ลับที่ฟ้าลิขิต แต่คือกฎแห่งเหตุและผลที่แม่นยำที่สุดในจักรวาล อะไรที่คุณทำลงไป ไม่หายไปไหน มันไม่ได้จางหายไปตามกาลเวลา แต่มันแค่รอเวลาที่เหมาะสม เพื่อกลับมาตอบสนองคน คนบางคนทำดีแทบตายแต่เหมือนชีวิตยังไม่ดีขึ้น ในขณะที่บางคนทำชั่วต่อหน้าต่อตากลับรุ่งเรือง จึงมีคำถามเกิดขึ้นมากมายว่า กรรมมีจริงหรือ คำตอบคือ กรรมมีจริง แต่ผลของกรรมไม่ได้ให้ผลทันทีเสมอไป บางกรรมให้ผลเร็ว บางกรรมให้ผลช้า บางกรรมรอข้ามปี ข้ามชาติ แต่ไม่มีกรรมใดที่จะสูญเปล่า เหมือนเมล็ดพืชที่เราหว่าน เมล็ดแห่งความดีอาจใช้เวลานานกว่าจะเติบโต แต่มันจะงอกงามอย่างมั่นคง ในขณะที่เมล็ดแห่งความชั่ว บางทีก็ผลิดอกเร็วจนเราคาดไม่ถึง และกลายเป็นหนามที่ย้อนแทงใจเราเอง เพราะฉะนั้น อย่าด่วนตัดสินว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี อย่าด่วนถอดใจว่าความดีไม่มีจริง เพราะคุณอาจกำลังเก็บเกี่ยวผลของกรรมเก่า และกำลังหว่านเมล็ดใหม่ ที่จะออกผลในอนาคตอันใกล้ อย่าประมาทในทุกคำพูดที่ออกจากปาก อย่าประมาทในทุกการกระทำแม้เพียงเล็กน้อย เพราะทุกสิ่งล้วนเป็นพลังงานที่สะสม และจะย้อนกลับมาอย่างเที่ยงธรรม จงจำไว้ว่า ไม่มีผู้พิพากษาคนใดที่ยุติธรรมเท่ากรรม และไม่มีใครหลีกพ้นผลของกรรมได้ แม้จะหลบหนีไปถึงสุดขอบฟ้า ดังนั้น หากวันนี้คุณยังมีลมหายใจ นั่นคือโอกาสที่จะเลือกทำดี เลือกคิดดี เลือกให้อภัยในทุกสิ่ง และเปลี่ยนเส้นทางกรรมที่กำลังเดินอยู่ให้กลายเป็นเส้นทางที่สว่างไสว เราสร้างอนาคตได้ด้วยกรรมปัจจุบัน หลายคนเชื่อว่าเราเปลี่ยนอดีตไม่ได้ ซึ่งก็ถูก แต่อย่าลืมว่าปัจจุบันคือหางเสือที่กำลังบังคับเรือชีวิตให้แล่นไปสู่อนาคต ชีวิตของเราไม่ใช่การรอผลจากกรรมเก่าเพียงอย่างเดียว แต่คือการสร้างกรรมใหม่ อยู่ในทุกลมหายใจ ทุกคำพูด ทุกการกระทำ และแม้แต่ทุกความคิด ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากหลุดจากความทุกข์ที่ไม่รู้จบ ทางเดียวคือกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และใส่ความเมตตา ความดีงามลงไปในทุกการกระทำ อย่ารอให้ถึงชาติหน้าเพื่อเริ่มทำความดี เพราะทุกสิ่งที่คุณทำวันนี้กำลังกลายเป็นกรรมใหม่ที่จะรอคุณอยู่ในวันข้างหน้า คุณไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเป็นผู้วิเศษ แค่มีสติเวลาพูดกับคน แค่มีเมตตาเวลาเจอเรื่องแย่ แค่ให้อภัยกับสิ่งที่เคยทำให้เจ็บ นั่นแหละคือการสร้างกรรมดีอย่างแท้จริง จงอย่าดูแคลนพลังของการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เพราะการให้อภัยหนึ่งครั้ง อาจเปลี่ยนทั้งเส้นทางชีวิต การไม่ตอบโต้หนึ่งคำ อาจยุติกรรมร้ายที่สืบทอดมาหลายชาติ จงปลูกสิ่งที่คุณอยากเห็นในอนาคต เพราะไม่มีใครเขียนบทชีวิตของคุณได้ชัดเจนเท่าคุณเอง และจงจำไว้ แม้เราอาจเปลี่ยนอดีตไม่ได้ แต่เรากำลังเขียนชาติหน้า ด้วยมือของเราทุกคนในวันนี้ ธรรมะเป็นแสงสว่างของทุกชาติภพ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้ฟังเรื่องของชาติที่แล้ว แต่คุณกำลังฟังเรื่องราวของชีวิตคุณเอง ที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งกรรม ที่สานต่อจากอดีตมาสู่ปัจจุบันและกำลังสร้างอนาคต หลายคนอาจเคยหลงทาง อาจเคยพลาด อาจเคยทำสิ่งที่ไม่น่าทำ แต่จงจำไว้ว่า ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยพลาด ที่สำคัญคือเราเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นไหม ธรรมะไม่ใช่แค่คำสอนในตำราเก่า แต่คือแสงสว่างที่จะคอยนำทางหัวใจ ในวันที่คุณเหนื่อย ในวันที่คุณหลง และในวันที่คุณแทบจะหมดศรัทธาในตัวเอง อย่าประเมินตัวเองจากสิ่งที่เคยเป็นในอดีต จงให้โอกาสตัวเองเริ่มต้นใหม่ในทุกลมหายใจ ไม่สำคัญว่าคุณเคยเป็นใครในอดีตชาติ ไม่สำคัญว่าครั้งหนึ่งคุณเคยเจ็บปวดมามากแค่ไหน สำคัญเพียงแต่ว่า วันนี้คุณเลือกเดินต่อไปอย่างมีสติหรือเปล่า คุณเลือกปลูกกรรมดีหรือยัง เพราะการปลูกเมล็ดแห่งสติในวันนี้ อาจกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา แก่ชีวิตคุณทั้งในชาตินี้ และอีกหลายภพชาติข้างหน้า จงใช้ธรรมะเป็นแสงไฟในหัวใจ แล้วคุณจะไม่กลัวความมืดในชีวิตอีกต่อไป ไม่ว่าเราเคยเป็นใครในอดีตชาติ ไม่ว่าครั้งหนึ่ง เราจะเคยพลั้งพล้ำแค่ไหน จงจำไว้ว่า ทุกลมหายใจในวันนี้ คือโอกาสใหม่ของการเริ่มต้น อดีตชาติไม่ใช่เรื่องลี้ลับเพื่อแค่เล่า แต่คือกระจกเงาที่สะท้อนว่าเราควรใช้ชีวิตต่อจากนี้อย่างไร จงอย่าหมดหวัง เพราะกรรมไม่ได้ไว้เพื่อลงโทษ แต่มาเพื่อสอนและให้โอกาสเราเปลี่ยนแปลง วันนี้ที่คุณมีสติ คือวันแรกของกรรมดี และคือจุดเริ่มต้นของชะตาใหม่ในภพหน้า ขอธรรมะจงส่องสว่างในใจคุณ และขอให้เส้นทางแห่งกรรมของคุณ สานต่อไปด้วยแสงแห่งปัญญา
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังด้วยกัน บทตอนใต้แสงธรรมยังมีเรื่องราวรอคุณอยู่ กดติดตามเพื่อรับฟังต่อ ธรรมะที่จะพาคุณพักใจ ผ่อนคลาย และนอนหลับอย่างมีความหมาย